เอาอีกวะ
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
มื้อนี้กินข้าวกับหยังน้อ
มื้อนี้กินแกงขี้เหล็ก
โอ้ มื้อนี้มีแกงขี้เหล็ก
เมียก็เฮ็ด
อีหยังอันนี้
อันนี้แหนม ส้ม
งัวกับส้มหมู
ส้มเนื้อกับส้มหมู
แหนม บ่แม่นบ่
สวัสดีค่ะแม่ใหญ่
สวัสดีค่ะ กินลูกโดดบ่ เอาอยู่บ่ลูกโดด เอาอยู่บ่พริกสดน่ะ บ่เอาเนาะ
ว้าว มื้อนี้บ่ต้องกินเผ็ด
มื้อนี้หน่อยเอานาเดียมาฝาก สวัสดีค่ะนาเดียก่อน
สวัสดีค่ะลูก
ค่ะ นาเดียเพิ่งเลิกเรียนมาหาตากับยาย เอานาเดียมาฝากตากับยาย มื้อนี้ว่างบ่แดดดี้
มื้อนี้ว่าง ลูกเขย ว่างสองมื้อ ลูกเขยก็เฮ็ดงาน
<laughs> ลูกเขยเฮ็ดงานแทนบ่
ครับผม
แกงขี้เหล็กใส่หยังนี่คุณยาย
ใส่หมู
ใส่หมู มักบ่ อันนี้อาหารอะไรคะเนี่ย
อันนี้ผักอะโวคาโดกับมะเขือเทศต้องกินนำ เดี๋ยวนี้ต้องกินสลัดหลายๆ
เป็นอาหารลดความอ้วน แดดดี้เตรียมลดความอ้วน
กำลังเฮ็ดอยู่
กำลังเฮ็ดอยู่แม่นบ่
สิเบิ่งเฮ็ดได้ลดจากกิโลแล้ว
ลดจาก
ต้องเบิ่ง กิโลแล้ว หาแต่ 2 กิโลเองอาทิตย์หนึ่ง แต่ห้ามซิมห้ามกิน หยิบเอาบ่ได้แล้ว
ไปหาหมอแล้ว
ไปหาหมอแล้ว หมอให้กินมื้อเนอะ มื้อสามเทื่อเองนะ
สามมื้อบ่ ให้กินสามคาบแม่นบ่
สามคาบเอง มื้อละสามคาบ
บ่ให้กินนั่นของจุกจิก
บ่ได้
บ่ได้
ผลไม้บ่ให้กิน ให้แต่กินเวลากิน กินอย่างเดียวสามเทื่อ
<laughs> แดดดี้เพิ่นไปหาหมอแล้วเด้อจ้ะ เพิ่นเตรียมลดความอ้วนอย่างจริงจังแล้ว
แล้วก็บางเทื่อก็สิกินกาแฟลดอ้วนนี่นำ
เออ เตรียมพบกับแบรนด์ แบรนด์แดดดี้
ไข่นาเดียนะคะ
เด็กกินข้าวกับอะไรคะเนี่ย
ไข่เจียวมาแล้ว
ไข่เจียวมาแล้ว เย้
กับข้าวเยอะๆ ไม่ได้สร้างภาพนะคะ เพราะว่ากินอย่างนี้ประจำค่ะ
มา มา เอาข้าวเจียวมากิน
ข้าวเหนียวนี่มัน
ข้าวเหนียวมากิน
ติดมือ โอเค มันก็ติดมือนิดหน่อยนะคะลูก
มา
โอเค
หิวข้าวเหรอคะ โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ FC ก่อน สวัสดีค่ะ
ใส่หม้อมันเหนียว
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินข้าวกันนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย